ต้องกราบขอประทานอภัยครั้งหนึ่งค่ะพอดีเพลงมีเยอะมากวันนี้ Wir haben viele heute Musik.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาดู งานไทยกันนะคะ งานไทยนี้ก็จะมีของขายแล้วก็มีการแสดงนะคะ เดี๋ยวพรจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ งานไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรขายกันมั่ง แล้วก็เราก็จะซื้อกลับบ้าน แต่พรจะไม่นั่งทานที่นี่นะคะ เพราะว่าอากาศมันอบอ้าวแล้วก็ร้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะคะ ว่ามีอะไรขายมั่งนะคะ เพื่อนๆดูรถดิ จอดกันเต็มเลย อันนี้นะคะ คือรถที่เขามาเที่ยวงานกันนะคะ เพื่อนได้ยินไหม เสียงคนร้องเพลง มันจะเป็นลานว่างๆนะคะ เขาจะจัดทุกปี แต่ช่วงที่มี ไข้หวัดกันมาเนี่ย โควิดเขาก็เลยไม่ค่อยได้จัดกันนะคะ อันนี้คือทางเข้างานนะ ข้างในไม่มีที่จอดรถละ นี่นะคะ อุ้ย <laughs> อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย โอเค อันนี้ก็เป็นบริเวณที่ พวกพ่อแม่ พามาเที่ยวแล้วก็ เอาเด็กมาเล่นนะคะ อันนี้คือทางเข้างาน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะเจอเพื่อนๆไหม เดี๋ยวเราซื้อของกลับบ้านนะคะ เราจะไม่นั่งกินที่นี่กัน นี่ค่ะ งานไทย มีรำไทยด้วย เห็นไหม แล้วก็มีข้าวของขายเต็มไปหมดเลย อ้าว เจอเพื่อน มีของไทยขายเยอะแยะเลย นี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มีนางรำด้วย ผัดไทยนะคะ ถ่ายวิดีโอ คนทำสวยเนาะ <laughs> คนกินก็สวย <laughs> อันนี้นะคะ สินค้าไทยแล้วก็อาหารไทย ข้างหน้าเป็นการแสดงนะคะ ปกติมันจะมีของอาเซียนขายนะ พวกขนม อู้นั่นไง ข้างหน้าชัดเกมัดฟันนี่ นี่คือร้านพวกเป็นพวกผักไทยอะนะคะ หาเจอแล้วทีแรกคนคิดว่าไม่มีขาย นี่แหละ เราจะได้ไม่ต้องเอ็กซ์ตร้าขับ ไปซื้อที่อื่น อันนี้นะคะ มีผักไทยด้วย ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวฉายให้เพื่อนๆดูก่อนนะ อันนี้นะคะ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้จัดกัน นี่ก็มีข้าวของขายนะคะ เยอะเลย มีน้ำพงน้ำพริกขายด้วย พริกทอดก็มี สนุกกันใหญ่เลย <laughs> อันนี้มีสินค้าพื้นเมือง รู้สึกจะเป็นของเชียงใหม่มั้ง
คือฮักที่รอ
เออ
ฝัน ให้บุญพลา ฟ้าฮัก
อ๋อมีแค่นี้แหละค่ะ
ให้ฮัก คือเก่าทุกวัน
ด้านหน้าก็มี
ได้หายใจ
อันนี้เป็นของพื้นเมือง
จนหัวว่ามือตายได้สำนีก็พอ นางรำมาใส่แล้ว
อันนี้ก็เป็นเบียร์ เป็นร้านเบียร์ที่ซื้อเบียร์นะคะ โห นั่งกัน <laughs> นั่งกันดื่มเบียร์แบบร้อนๆงี้ไม่ไหว
นางรำยังโมมาเดี๋ยวต่ออีกเพลงหนึ่งก็ได้เนาะ
แต่นานๆก็เจอกันทีนะเนี่ย
สำหรับท่านใดอยากมีกิจกรรมหรือมาร่วมร้องเพลงเชิญด้านหน้านะคะ
เห็นไหมคะ
ครับขอได้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่เนาะยังแดดอยู่ยังไม่ได้ที่
อันนี้คือเวทีนะคะ
คำจะเป็นตกก็ได้ก็ขอแนะนำนะครับร้านอาหารต่างๆนะฮะ ช่วงนี้แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย
ต้มแล้วก็อาหารเบื้องหลังนะครับท่านไหนสนใจนะลองชิมนะช็อปได้ตามสบายวันนี้เต็มที่ทั้งวันนะครับเราจะมีงานถึงเที่ยงคืนนะฮะ
อันนี้นะคะ
ประมาณเที่ยงคืนเราก็จบนะฮะครับผม
โอเค เดี๋ยวเราไปหาซื้อ
นางรำยังไม่แล้วเนาะ
โอ้เสียงดัง
อาจจะเป็นอะไร
เดี๋ยวเราไปหาซื้อของกิน
อีหยัง
ก็เป็นลายลำไปก่อนนะคะ
กันค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆแดดร้อนก็ยังนั่งอยู่เลย
อยากร้องเพลง จะร้องเพลงอะไร
<laughs> ต้องอดทน
โอ้
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวพลอยไปหาของกินก่อนนะคะ
ขอต้องการเสียงดังครับจะเว่าเสียงคอย
มีส้มตำขายด้วยนะคะ
ที่ดังเลยเป็น
<laughs>
ว่าเป็นเวลา
น่ากินทุกอย่างเลยนะ
บรรยากาศอยู่หน้าหลาคนมานั่งเล่นลมเย็นใดพัดตาเราเล็บเก๋อยู่บ้าน ตะกาเป็นหาบมาซอยกันปราบมากินหอย
อันนี้คือของไทยนะ ที่มาขาย
จะมา
โอ้ถุงละ5 ยูโร
น้องคนดีกี่หอย กี่หอยกี่หอยสละลา
<laughs> มีกายศาสตร์ด้วยเพื่อนๆ นี่ถุงอย่างเงี้ย5 ยูโรนะคะ ที่เขียนเอาไว้
อาหารตามสั่งนะครับ
เอาให้4ชิ้น เอาชิ้นที่เพิ่งทอดเมื่อกี้เนี่ยนะ โอเค เอากรอบๆนะ
มีซาลาเปา
แล้วมีข้าวเหนียวไหมคะ
มี
ข้าวเหนียวขายยังไงเอ่ย
นะครับมี
ห่อละห่อเล็กห่อใหญ่
เลือกรับประทานได้นะครับ
แล้วแต่แม่
นะ
แล้วแต่แม่ค้าหยิบ
ของข้าวของหวานนะครับวันนี้
แล้วแต่แม่ค้าหยิบ
เป็นประเพณี
เขาไม่ได้ห่อไว้ค่ะ
เอา ไหนลองดูซิว่าประมาณไหน
นะครับมีอากาศที่ดีด้วยสำหรับวันนี้นะครับผม นางรำจะเอาเลยพี่น้อง
Was magst du?
ฮะ
นี่เอา
เขาเป็น เคปไร อีกไม่ใช่เอาน้องมาเคปไรเดซูเอเซน
เดี๋ยวช่วงหลังครับไปกินน้องไม่เห็น
Nudeln schauen auch nicht schlecht aus, oder?
เหรอ
จะเอาเพลงไปเรื่อยๆนะครับ
เราซื้อไก่กลับไปกินที่บ้านแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ไม่เห็นป้าเอ็กเลยเห็นป้าเอ็กไหมคะ ป้าเอ็กมาไหม
มัวแต่ขายของอยู่
เออ โอเค มีกุ้งทอดด้วย
Viele Leute an den
ลูกชิ้นหมูไม้เท่าไหร่อะ เอา2ไม้ แล้วไก่สะเต๊ะใช่ไหมอันนี้ เอาไก่สะเต๊ะ3ไม้แล้วก็ลูกชิ้น2ไม้ มีน้ำจิ้มต่างหากใช่ไหม
มีค่ะ
ถ่ายแม่ค้าหน่อยแม่ค้าสวย มีกระหล่ำด้วยใช่ไหมมีกระหล่ำให้มีผักไหม
มีค่ะ
เออขอด้วยนะ อันนั้นเป็นด้านก๋วยเตี๋ยวผัดนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์กันนะคะ อันนี้คือน้ำจิ้มของไก่สะเต๊ะ เพื่อนๆคะแดดร้อนมากเลยตอนนี้พรก็ซื้ออาหารกลับไปกินแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกแป๊บนึงนะคะเพราะมันร้อนมากเลย ถ่ายให้ดูอันนี้
Da kommen sind die Gewänder.
เนี่ย ตรงด้านนู้นก็จะเป็น ตรงด้านนั้นก็จะเป็นไอ้นี่นะ เด็กเล่นน้ำกันมีสระน้ำเล็กๆเล่น แล้วก็ปล่อยให้พ่อแม่กิน <laughs> ดีนะคะเนี่ย ด้านนั้นก็จะเป็นทาง สะพาน เดี๋ยวพอตกกลางคืนนะมันจะมีของมีการแสดงให้ด้วยนะคะ เอ้าไอ เดินตามกันอีกรอบนึงเอ้า
อันนี้ค่ะไทย
อ๋อน้ำอะไรอะแกง
แกงขนมจีนแกงไก่ค่ะ
ขนมจีนอ๋อน่ากินจังเลยเพื่อนๆดูไว้นะ <laughs> อยู่
อันนี้
อันนี้อะไรเบียร์
เบียร์ไม่ไวน์ค่ะไวน์
วา ยขาวอยู่เยอรมันก็มีของไทยกินเหมือนกันแล้วมาโชว์ลำไทย อันนี้การแสดงนะคะลำไทย
มาลาน้อยย้อย ดวงมาลาสายนาที แม่คงคา ไหลหลังมาเข้ารวมใจ ลูกหลานนาคา น้อมใจมาถวายพรชัยยอพระ ขอบารมีฐานนาคี ทั้งองค์สี
แดดร้อนนะคะ
สุโธนาคา ยังยืนพันปี เนิ่นนานผ่านการพรรษา รักษาธรรมประพฤติบุญญา น้อมพระสัมมา คนไทย ละพวงไทยเฮาเอ้ยขอย่อยกละคุณูปการเอิน
มาถ่ายใกล้ๆดู
โอ้หนอสงเติมเต็มละแต่เฮาทุกด้าน ลูกหลานนาคาน้องบูชาศาสตราตั้งมัน อาภิวันแก้วธรรมทั้งปวงเธอ
อันนี้มีขนมขายด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้มีเมี่ยงขายด้วย <laughs> แม่ค้าจะหลับแล้วบอก ไม่ได้นอนทั้งคืนทำอะไรอยู่คะ
นาคาธรรมอันเป็นนอแจ้งทาง สาธุเด้อดลบันดาลให้ส
อุ้ยมีขนมครกด้วย ขนมครกขายไงอะพี่ ขนมครกขายยังไงอะ
กล่องละ6ค่ะ
กล่องละ6มันเป็นไส้อะไรอะคะ อ๋อมีไส้ให้เลือก
สวยตรงไหน เอาปากกามาวง วงได้หลายหมอง วงได้หลายหมองเลย
แม่ค้าอันนั้นไส้เผือกเหรอ เผือกเออหนูเอาไส้เผือก
เอาแต่เผือกใช่ไหม
ใช่ใช่ เอากรอบๆหน่อยนะ นี่มีขนม เอาไม่เอากล่องเดียว แต่เอากรอบๆหน่อย
น้องใหม่นะคะ Nochmal Dankeschön für Tanz. Wir gehen weiter mit nächsten Tanz, weil so lange warten heute ist nochmal Entschuldigung für warten, aber wir gehen weiter, gib Gas, die nächste kommt.
สุดแล้ว
Was kennst du denn?
ต้องกราบขอประทานอภัยครั้งหนึ่งค่ะวันนี้เพลงมีเยอะมากวันนี้ Wir haben viele heute Musik.